หมอแนะสนับสนุนโดย ออ r ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ เป็นรังแคและผมร่วงรักษายังไงได้บ้างคะ
รังแคเนี่ยเกิดจากการหลุดลอกของเซลล์ผิวหนังในชั้นบนสุดนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเซลล์ผิวหนังจะแบ่งตัวจากชั้นล่างสุดขึ้นมาข้างบน โดยวงจรของการแบ่งตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันแล้วก็จะหลุดลอกออกไป ในคนที่เป็นรังแคเนี่ยพบว่าวงจรนี้เนี่ยเร็วกว่าปกติทำให้มีการหลุดลอกของผิวหนังปริมาณมากนะคะ เป็นเหมือนสะเก็ดสีขาวๆหรือเป็นขุย แล้วมักจะมีอาการคันร่วมด้วยยิ่งเกาก็ขุยก็ยิ่งเป็นมากขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยคนที่เป็นรังแคนะคะ มักจะมีลักษณะของหนังศีรษะปกติ แต่ถ้าพบมีการอักเสบของหนังศีรษะร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเป็นอาการของโรคบางโรค เช่น seborrheic dermatitis นะคะ ซึ่งมักมีอาการบริเวณคิ้วหรือข้างจมูก หรือบริเวณใบหน้าร่วมด้วย นอกจากนี้รังแคอาจจะเป็นอาการของการแพ้สารเคมีบางชนิดที่ใช้กับผม เช่นยาย้อมผม สำหรับสาเหตุการเกิดรังแคนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเกิดจากมีเชื้อราบริเวณรูขุมขนของหนังศีรษะเนี่ยมากกว่าปกติ ดังนั้นการรักษาเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมุ่งเน้นไปที่การลดเชื้อราพวกนี้ สำหรับการปฏิบัติตัวนั้น คนที่เป็นรังแคควรจะหลีกเลี่ยงการสระผมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่ายิ่งสระผมด้วยน้ำอุ่นก็จะยิ่งทำให้หนังศีรษะแห้งมากขึ้น แล้วก็รังแคก็อาจจะเป็นมากขึ้นได้ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการเกาศีรษะแรงๆ หรือใช้หวีซี่คมหวีบริเวณหนังศีรษะค่ะ ดังนั้นการรักษาควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับการวินิจฉัยแล้วก็จะได้รักษาอย่างตรงจุด